นี่ดูลูกค้านะครับผม ขายดีมากจริง
ใช่ไหมคะ วันพุธวันเดียว โอเคค่ะ เขากำลังทอดเลยคุณผู้ชมไปดูทอด
วันนี้ก็เป็นสิบแล้วนะ
ๆอืม
ครับ ห้าบาทเลย ร้อนเลยจ้า
สวัสดีครับวันนี้ผมเซียนต้น street food นะครับมาอยู่กันที่ตลาดนัดบางปะหันนะครับผมมาเจอร้านกุ้งทอดนะครับโอ้โหคนขายดีมากนะครับคนรุมเลยนะครับผม นี่ ขายดีมากนะครับขายถูกมากแล้วกุ้งตัวใหญ่มาก กินได้ทั้งตัวเลยนะครับทอดกรอบมากนะครับผม นี่เพิ่งเปิดตัวที่นี่ตลาดนัดบางปะหันเป็นวันแรกนะครับผมดู ผลการตอบรับนะครับ นี่ ขายดีมากนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันด้านในเลยนะว่าเขาขายกันแบบไหน ยังไงนะครับ ดูลูกค้านะครับ แพรละยี่สิบห้าบาท อืมเป็นกุ้งขาวนะครับกุ้งขาวธรรมดานะครับผม
ได้ครับ ห้าบาททุกแพรจ้า แล้วครับ
พี่ขายอยู่ที่นี่ขายอยู่ที่นี่วันไหนบ้างครับพี่
ที่นี่ผมมาแค่วันพุธวันเดียวพี่
อ๋ออ๋อมีวันพุธวันเดียวเนาะแต่ตรงนี้ยังไม่ได้ที่ประจำใช่ไหมพี่
ครับ ยังไม่ได้พี่เพิ่งมาพี่
อ๋อเพิ่งมาแล้วครับอ๋อแล้ววันอื่นอ่ะพี่ขายอยู่ที่ไหนบ้างครับ
พรุ่งนี้ผมไป ท่าเรือ
อ๋อท่าเรือวันพฤหัส
ครับแล้วก็ศุกร์ไป
อ๋อ
หาลาบฮะ
มหาลาภนะพี่เนาะ
แล้วก็วันอื่นนะแล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็ ตลาดดีๆฮะดีๆ
อ๋อดีดีดีแลนด์อ๋อวิ่งเขตอยุธยาอย่างเดียวเลยนะพี่เนาะ
ครับ ครับ
อ๋อ
แต่ผมอยู่พิโลกฮะ
อ๋อตัวอยู่พิโลกโหวิ่งไกลเหมือนกัน
อ่าใช่ผมมา มาลองมาลองขายอยู่ประมาณสักเดือนก่อน
<laughs> อ๋อครับ
แล้วก็ต้องกลับไปขายที่พิษณุโลกเหมือนเดิม
อ๋อครับผม
เที่ยวไปเที่ยวมาเงี้ยครับ
ครับผม พี่อาชีพนี้ขายมากี่ปีแล้วครับพี่
ห้าหกปีแล้วครับ
ห้าหกปีแล้วนะครับอืม อันนี้มันเป็นกุ้งขาวป่ะพี่
ไม่ใช่พี่เป็นกุ้งคล้ายๆกุ้งก้ามกรามพี่แต่มันตัวน้อย
อ๋อคล้ายๆกุ้ง คล้ายๆกุ้งก้ามกรามนะครับแต่ตัวน้อย
ใช่ใช่ใช่ตัวน้อยครับ
อืม โหนี่นะครับ
มันจะกรอบๆครับแล้วเปลือกก็จะแข็งๆหน่อยแต่มันก็ได้ตัวที่มันกรอบๆนะ
อันนี้อันนี้กินได้ทั้งทั้งเปลือกเลยไหมพี่ อ๋อ
ถ้าตัวใหญ่ก็ต้องแกะ
ครับผม วันนี้เอากุ้งมากี่โลพี่
สามยี่สิบไอ้สามสิบกับสี่สิบโลฮะ
อ๋อเกือบสี่สิบโลนะครับผมโอ้ นี่ครับทอดขึ้นตลอดเลยนะครับผม ยี่สิบห้าบาททุกแพเลยนะครับ
ที่ห้าบาททุกแพครับ
แพนี้ประมาณกี่ตัวตัวเอง
ไม่ได้นับ
ไม่ได้นับแล้วแต่นะ แล้วแต่ตัวเล็กตัวใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าตัวใหญ่ก็นับ หกเจ็ดตัว
อ๋อ อ๋อหกเจ็ดตัวโอ้โหอันนี้ก็เป็นสิบแล้วนะ
ก็ใส่ประมาณ
อ่า
ครับ ห้าบาทแพง ร้อนเลยจ้า เอาใหม่เลยครับ มาไหมจ้า ห้าแพงพี่ดูก่อนจ้า ห้าบาทแพงเลือกได้นะ ต่อยหน้าเลย เอาใหม่ครับ ร้อนก็มีพี่
นี่นะครับ ลูกค้านะครับ ลูกค้าเยอะเลยนะครับ อันนี้เพิ่งมาเปิดตัวที่นี่วันแรกนะครับผม ขายดีมากนะครับ ผลตอบรับก็อ๋อโอเคเลยนะครับ ใช้ได้เลยนะครับผม นี่นะครับ ใคร มาเที่ยวบางปะหันหรือว่าอยู่บางปะหันนะครับ มาอุดหนุนร้านกุ้งทอดของ อ่าพี่แรปได้นะครับ นี่พี่แรปขายอยู่ที่นี่ทุกวันพุธนะครับผม แพละยี่สิบห้าบาทนะครับ วันนี้ผมเซียนต้น street food ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ